งานรับน้องปีนี้ไม่ธรรมดา เพราะเพื่อนใหม่ไม่ใช่แค่รุ่นพี่ แต่เป็นหุ่นยนต์หมา ที่มหาลัยเจ้อเจียงมีงานต้อนรับนักศึกษาใหม่ ที่มีหุ่นยนต์หมาจากบริษัท DEEP Robotics มาช่วยสร้างสีสันและแบกสัมภาระให้ด้วย จากในคลิปเจ้าหมามีอยู่ 3 รุ่น คือ Lite 3 สาย entertain ที่มาหมุนโดดโลดเต้นให้ดู Lynx M20 ไฮบริดล้อขาจะกลิ้งบนพื้นเรียบหรือเดินขึ้นเนินก็ได้หมด และ X30 ที่เป็นสายแบกตัวจริง รับน้ำหนักได้ถึง 85 กิโลกรัม จะเดินขึ้นบันไดทางหินหรือพื้นขรุขระก็เอาอยู่ ซึ่ง DEEP Robotics คือบริษัทที่ก่อตั้งโดยจูชิวกัว อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยและหลี่เชา นี่เลยเป็นการ spin-off จากงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงไปสู่การใช้งานจริง โดยเฉพาะเจ้า X30 ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2023 วันนี้ได้ก้าวออกจากห้องแลบมาสู่ชีวิตประจำวันจริง ๆ ตั้งแต่งานต้อนรับไปจนถึงอนาคตที่อาจใช้ในด้านโลจิสติกส์หรือการลาดตระเวน นี่แหละค่ะหุ่นยนต์หมาในห้องแลบของอาจารย์ในวันนั้น วันนี้มันกลายเป็นเพื่อนใหม่ที่ช่วยถือกระเป๋าของนักศึกษาแล้วค่ะ